อบต.หนองหลวงยินดีให้บริการบ่ให้ทุกท่านต้องรอนานสิฟ้าวประสานให้ทันที ทุกฮ้อนมองได้นายกสมัยเป็นเต็มที่ส่วนราชการทำงานดีพี่น้อง happy กันทุกคน
สรุปกิจกรรมประจำสัปดาห์องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงในรอบวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา นางสมัยชนาราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง ร่วมพิธีเปิดเทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาคโลก และแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน โดยมีนายทรงศักดิ์ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิด นายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายให้การต้อนรับ นายถาวรสังขมาน นายอำเภอโพนพิสัยเป็นผู้กล่าวรายงาน นายแพทย์สรรสุนทรธนากุล นายกเทศมนตรีเทศบาลโพนพิสัย ประธานดำเนินงาน ในโอกาสนี้นางสมัยชนาราช พร้อมด้วยตัวแทนเจ้าหน้าที่จากอบต.หนองหลวง ร่วมรำบวงสรวง องค์พญาพิสัยสัตตนาคราช พร้อมทั้งนางรำกว่าพันชีวิต โดยมีดรเขมนิจามิกร หรือคุณแพนเค้กร่วมเป็นเกียรติรำบวงสรวง ท่ามกลางการต้อนรับของประชาชนโพนพิสัย ณ ลานนาคาเบิกฟ้า อำเภอโพนพิสัย เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกานางสมัยชนาราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชน ตำบลหนองหลวง เพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่พนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทางสัญจรในช่วงวันออกพรรษา พร้อมทั้งได้มอบทุนทรัพย์ส่วนตัวและเครื่องดื่มชนิดชง หรือกาแฟสนับสนุนผู้ปฏิบัติงาน ในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณเจ้าหน้าที่อปพร อบต.หนองหลวงทุกท่านที่เสียสละตนปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเทศกาลออกพรรษา ณ จุดบริการประชาชนตลาดประชารัฐบ้านหนองจอก วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้า นาฬิกานางสมัยชนาราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง พร้อมด้วยนายทวีกุลสุวรรณ นายธงศักดิ์โพหนองโคก รองนายกอบต.หนองหลวง นายสมบัติผู้แข่งหมอก สอบต.หมู่ที่ สิบสี่ ลงพื้นที่มอบเงินจากกองทุนสวัสดิการชุมชน หรือออมวันละบาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และกองทุนชาปนกิจสงเคราะห์จากขยะรีไซเคิล หนึ่งหมื่นสองพัน บาท รวม สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ให้แก่ญาติผู้วายชน นายน้อยบุตรโคตร ราษฎรบ้านหนองสวรรค์หมู่ที่ สิบสี่ เวลา สิบ นาฬิกานางสมัยชนาราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง เป็นประธานเปิดโครงการอบรมหมอหมู่บ้านในพระราชประสงค์ โดยการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพวังไฮ ซึ่งได้จัดอบรมณบ้านแบงหมู่ที่สอง และบ้านวังไฮหมู่ที่สิบ พร้อมด้วยนายทวีกุลสุวรรณ นายธงศักดิ์โพหนองโคก รองนายกอบต.หนองหลวง นางนาตยาพุทธโคตร ผอ.รพสต.วังไฮ นายจีรศักดิ์อภัยพักษ์ ผอ.สอน.เฝ้าไร่ ณ ศาลาประชาคมประจำหมู่บ้าน และในโอกาสนี้นางสมัยชนาราชพร้อมด้วยนายวิสิตจันทวดี หัวหน้าสำนักปลัด นางยุพาวดีผาบชุม นักทรัพยากรบุคคล เจ้าหน้าที่ศูนย์กู้ชีพกู้ภัยอบต.หนองหลวง ได้ทำการส่งมอบถังขยะจำนวน หกสิบสอง ถัง พร้อมฝาปิด เนื่องในโครงการธนาคารขยะและชาปนกิจ ซึ่งอบต.หนองหลวงให้การสนับสนุน ณ ศาลาประชาคมบ้านวังไฮหมู่ที่สิบ เวลา สิบสาม นาฬิกานางสมัยชนาราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลจังหวัดหนองคาย หรือกอบต.ครั้งที่ สิบทับสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวาระประชุมสำคัญดังนี้ เพื่อทราบรายงานตำแหน่งสายงานผู้บริหารว่าง และวิธีการสรรหา เพื่อพิจารณาขอความเห็นชอบให้พนักงานส่วนตำบลและพนักงานจ้างลาออกจากราชการ ขอความเห็นชอบการจ้างพนักงานจ้าง โดยมีนางรานิดาเหลืองทิติสกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในที่ประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดหนองคาย เวลา สิบสามนาฬิกา องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงโดยการนำของนางสมัยชนาราชนายกอบตหนองหลวงได้จัดการประชุมคณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นรวบรวมแผนงานเพื่อจัดทำร่างแผนดำเนินงานเสนอคณะกรรมการพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงโดยมีนายสมใจณติพันธ์ปลัดอบตหนองหลวงเป็นประธานในที่ประชุมพร้อมด้วยนายทวีกุลสุวรรณรองนายกอบตหนองหลวงหัวหน้าส่วนราชการและคณะกรรมการณศาลาทรงไทยองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงเวลา สิบสามนาฬิกาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงโดยการนำของนางสมัยชนาราชนายกอบตหนองหลวงมอบหมายให้นางสาวเยาวนาถศรีตบุตรผอ.กองสวัสดิการสังคมพร้อมด้วยนายเดชอนันต์ศรีดาหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมสวัสดิการสังคมนางณัฐนันท์สลับศรีนักสังคมสงเคราะห์พร้อมทั้งนักวิชาการสาธารณสุขจากรพสตหนองหลวงและคณะผู้นำชุมชนสอบตและอปสลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมราษฎรบ้านหนองจอกหมู่ที่ห้านายชาลีสาราชผู้ประสบปัญหาทางสังคมพร้อมทั้งให้นักสังคมสงเคราะห์ประเมินอาการผู้ประสบปัญหาเพื่อหาทางช่วยเหลือต่อไปเมื่อวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสมัยชนาราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงเข้าร่วมโครงการประชุมสัมมนาทิศทางการกระจายอำนาจและการปกครองท้องถิ่นไทยโดยสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงแห่งประเทศไทยณโรงแรมอลิซาเบธวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงดำเนินการจัดกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลต่อต้านยาเสพติดครั้งที่หนึ่งภายใต้ชื่อกิจกรรมอบต.หนองหลวงครับต้านยาเสพติดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงสนับสนุนงบประมาณในการแข่งขันฟุตบอลจำนวน สามหมื่น บาท